เกิดมาไม่เคยเจอคนโดนฟ้าผ่า
ไม่เคยเจอเคสฟ้าผ่าเหมือนกัน
เก้าสามสิบ
ลิงกลับมาอย่าไปเลยได้
โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำกู้ชีพอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าครั้งนี้จะมีเคสอะไรบ้างนะไปกันครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับแล้วเหมือนกับว่าจะมีเคสซึ่งแบบว่าเป็นวอสี่สิบนะครับเป็นอุบัติเหตุแต่ยังไม่รู้นะครับว่า detail เป็นอะไรแต่รีบไปที่ scene ก่อนตอนนี้พี่อู๋ขับนะครับ
อันนี้คือ คืออะไรอะกู้ภัย
รถชนรถชน
ไปได้
ชนแรงนะเนี่ยเคสแรกวอสี่สิบน่าจะแบบเสียหลักมาแล้วก็แบบว่าเข้า barrier เศษยังกระเด็นไปข้างล่างอะดูดิ แต่ที่สอบถามเขาบอกว่ารถลื่นและเสียหลักแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแต่รถก็ค่อนข้างเสียหายหนักก็ไม่รู้ว่าดื่มมาหรือเปล่าเพราะว่าถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบและที่แปลกอีกอย่างก็คืออยู่ดีๆเขาก็เดินออกไปกลางถนนเฉยเลย
อยู่ดีเขาเดินไปกลางถนนทำไม
เช้านี้พวกผมก็ออกมากินข้าวกันแต่ว่ายังกินไม่เสร็จเลยก็มีเคสวอสี่สิบมาเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์นะครับ
เร็วเร็ว เร็ว
เดี๋ยวน้องเค้ก เดี๋ยวน้องเค้กขับ
รถมันวิ่งกว่าเดิมพี่อู๋ไปจูนมา
ใช่เหรอไม่น่าละเมื่อกี้หัวทิ่มเงินเละเทะ
ไว้ให้คนนั่งขับ ถ้าเจ็บกระเด็นมา
พอพวกผมมาถึงที่เกิดเหตุก็เจอรถราดหน้าคันนี้จอดอยู่นะครับแต่ที่สอบถามทีมก็บอกว่ารถราดหน้าคันนี้ไปเกี่ยวกับบันไดรถช่างนะครับทำให้คุณลุงเนี่ยบาดเจ็บนะครับและดูดิครับคือแบบว่าเส้นราดหน้านี่ออกมาเลยนะครับแต่เหมือนคุณลุงนี่ออกมาขายได้ไม่นานนะเพราะว่าวัตถุดิบนี่ยังเหลืออีกเยอะเลยเค้กเขาสงสารคุณลุงนะครับเขาก็เลยตัดสินใจนะครับเหมาหมดร้านเลย
ถ้าสมมติหนูเหมาแล้วหนูแบบแจกคนแถวเนี้ยพี่คิดเท่าไหร่
มันมีหมูในถังนะประมาณสามโลแล้วก็ผักไปอยู่ในนั้นแหละ
เหลือเส้น อ่าเดี๋ยวหนูช่วยเหมาทั้งร้านตรงเนี้ยที่ยังเหลืออยู่อ่ะแล้วแจกคนแถวเนี้ยลุงคิดเท่าไหร่หนูจะได้
แล้วแต่แล้วแต่จะให้ละกัน
ปกติขายถ้วยเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทงั้นเอางี้สามพันพอไหม
ครับ พอ
อ่าเดี๋ยวเค้กก็เหมาราดหน้าคุณลุงนะคะที่เหลือที่หลังหลังจากประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เออ
ในราคา สามพัน บาทแล้วก็เดี๋ยวแจกคนแถวนี้คุณลุงโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะคุณลุงคะนี่ค่าเหมาร้านราดหน้าค่ะ สามพัน บาท
ขอบคุณครับ
ครับผมเก็บเงินดีๆนะ
ครับ
หายไวๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้ช่วยดูให้ค่ะ
ครับ
น้ำใจดีมากนะครับเหมาแบบคุณลุงหมดเลย
เห็นเส้นมันคว่ำแล้วมันสงสารอ่ะแล้วเขาอุตส่าห์มาขายของอ่ะนึกออกว่าคนแบบหาเช้ากินค่ำใช้เงินแบบในการขายของแล้วอยู่ดีแบบ
นึกออกเข้าใจ
เจ็บเงี้ยแล้วแบบเสียของอ่ะ
เข้าใจเลยแบบอุตส่าห์มาทำงาน
น้องเค้ก เลยแล้วก็พอคนมาก็แจกร้าน
แล้วตอนนี้นะครับเรามีร้านละ
อายุน้อยร้อยล้านป่ะ
นี้เป็นของเราอายุน้อยร้อยล้าน
โอ้เส้นอย่างเยอะ
วิถีวิถีเน็ตไอดอล
โอ้
อันไหนที่หกเราทิ้งสิอันไหนทิ้งไป
แม่ค้าสาวท่านหนึ่งนี่ไง
นี่ ลูกแม่ค้าครับ
ดูจากจริตการควงถุงนะเป๊ะนะ
นี่เรียบร้อยแล้วราดหน้ากินฟรีนะคะราดหน้ากินฟรีค่ะ
เอาไหมเอาไหม
ราดหน้ากินฟรีค่ะมาเลยค่ะ
มามาแล้วลูกค้ามาแล้วกินฟรี
ราดหน้ากินฟรีค่ะพอดีเหมาคุณลุงมาค่ะ
เอา กี่ถุงดีครับ
คุณลุงรถชนหนูก็เลยช่วยเหมาค่ะคุณ
โอ้ fuck
ลุงไปโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
ลุงขึ้นรถไปโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
โดน
ได้บุญได้
ต้อง
นี่ค่ะสามชุดค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ร่ำๆรวยๆนะคะสุขภาพร่างกายค่ะ
ขับรถดีๆนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงผู้ที่มารับร้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับ กลับมาเอาเครื่องปรุงด้วยนะครับ ลืมใส่เครื่องปรุง
อ๋อนี่ไงนี่ป้าเข้ามาแล้ว
อ๋อป้ามาเอาเครื่องปรุงเหรอครับ
ไม่ใช่มาเอา
อ๋อ
มาเอาหน้าโอ้
ป้าอ๋อ
เอาละนะครับ
อ๋อ
หนูให้สองชุดเลยนะค
เอ
โอ้ข
ะ
อ
อบคุณมากขอให้เจริญเจริญนะลูกนะขอให้เจริญลูก
เออ ครับครับป้า ล่วงแต่ขาน่าจะผิดรูปนะ
เอ่อ ประเด็นคือเราแจกฟรีหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอีกจ้า
ใช่ น่าจะ
ว้ายรู้สึกแย่จัด
เขาเอากุญแจไปด้วยไงประเด็นอ่ะ อ่าขออนุญาตแจกตรงนี้นะครับเพราะเขาเอากุญแจไป จริง ๆ จะเขียนไปที่อื่นแต่พอดีเขาเอากุญแจไปด้วย
โอเคนี่ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ทานราดหน้าไหมครับทานฟรีทานฟรี
ราดหน้าฟรีนะคะเอาไหมเอาใส่ถุงกลับบ้านได้นะพี่
พี่ไม่เอาจริงเหรอ พี่ พี่เอาไหมพี่พี่ พี่พี่
สามถุงสุดท้ายค่ะสามถุงสุดท้าย อันนี้เป็นเส้นใหญ่กับเส้นหมี่ค่ะที่เหลือเส้นใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว
เย้
หมดแล้วไป
อันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรมากครับแค่ลืมปิดสวิตช์กุญแจครับผม อ๋อไม่มีอะไรมากครับ เข็นครับผม
A few minutes later.
เอ๊
โอเคภารกิจเราคือขายให้ลุงหมดแล้ว
หลังจากเสร็จภารกิจนะครับก็มีเคสหนึ่งติดมาเลยนะครับนั่นเป็นคุณลุงนะครับมีอาการหน้ามืดตาผ้ามัวและไม่สามารถขับรถต่อได้เขาก็เลยตัดสินใจจอดในซอยนะครับ
มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ผมลามา
อ๋อ
น้าขับไม่ไหวก็เลยขับรถมาจอดในซอยก่อนเพราะรู้ตัวเองไม่ไปไม่ไหวแล้ว
อ่า
ตามันแบบ
อ่าเข้าใจตาผ้ามัวไปหมดเลยวันนี้หน้าซีดเลยเนาะ
ตอนพวกผมไปถึงคุณลุงเนี่ยอาการเขาค่อนข้างดีขึ้นแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าคุณลุงยังมีอาการเบลอๆแปลกๆอยู่ตอบคำถามไม่ค่อยได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณลุงมีโรคประจำตัวหรือภาวะทางสมองอะไรหรือเปล่าเราก็เลยต้องรีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อเช็คอาการ
เหนื่อยไหม
ไม่หายแล้ว
หายแล้วทำงั้นไม่ไปโรงพยาบาลละ
<laughs>
บ้านอยู่ในซอยนี้เหรอคะ ใช่ไหม
เออต้องเข้าตรงนี้แล้วก็เลยไปอีกหน่อย
อยู่ซอยอะไรบ้านอยู่ซอยไหน
เออ
ทำไมจำไม่ได้
ก็ไปได้
แต่พูดซอยไม่ถูก
เออ
ซอยนี้ที่เข้ามามันทะลุไปบ้านได้ใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้น
น่าจะอย่างนั้น
และเคสต่อไปที่พวกเรากำลังจะไปเนี่ยเป็นเคสฟ้าผ่านะครับ และเคสเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างไวรัลมากๆเลย เพราะว่าออกข่าวแล้วไวรัลใน TikTok ในทุกๆโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับ พูดเลยว่าเป็นเคสที่ rare มากๆ เพราะเกิดขึ้นได้แค่แบบหนึ่งในล้านเท่านั้น แล้วตอนนี้คนเจ็บเนี่ยค่อนข้างสาหัสเลย เพราะว่าโดนฟ้าผ่าเข้ากลางหัวเลยนะครับทำให้ชีพจรเนี่ยหยุดเต้น พวกเราก็เลยจะต้องรีบทำ ซี พี อาร์ ให้เขาอย่างด่วนเลยนะครับ
เคสอะไรอะพี่เอ๋ย
ฟ้าผ่าค่ะ
ฟ้าผ่าลงคน
เมื่อกี้เลยล่ะ ก่อนเรารับแจ้งประมาณไม่เกินห้านาที ฟ้าผ่าดังมาก อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
เกิดมาไม่เคยเจอคนโดนฟ้าผ่า
ไม่เคยเจอเคสฟ้าผ่าเหมือนกันทำมาเป็นสิบปีเนี่ยครั้งแรกเลย อีกแล้ว
โอ้โห
เห็นป่ะเมื่อกี้
ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงชัด
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย
สว่างเลยอะ
สว่างโล่งขึ้นมาเลยอะ
ตรงยาวเลยพี่เขารออยู่ตามทางพี่ตรงตามทาง
โอเคโอเค
นี่นี่ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม เก้าสามสิบ
เอาเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ
เมื่อกี้ตอนมาก็อีกเปี้ยงหนึ่งนะ
ใช่เมื่อกี้ที่ผมไปอีกเปียงหนึ่ง
เออ
หมอบเลยหมอบเลยเละเลย
น่ากลัวเลย แล้วก็ยืนคู่กับไม้กอล์ฟด้วยไง อ๋อ มันเป็นเงาเงาแสงแสง
ใช่กอดไม้กอล์ฟด้วยยืน
กลางเลยนั้นน่ะ
ติดกับไม้กอล์ฟเลย
เจ็ดแปดเก้าสามสิบ
ไป
ลิงไอ้แตนนะลิง ลิงกลับมาอย่าไปลิงเอ้ย
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ลิง
โอเคครับอย่าแยกลงก่อนครับลงก่อนครับ
ขอโทษนะครับ
อีกเก้าสามสิบ
ไหวเปล่า
ได้ครับ หนึ่งสองสาม
ลองเขาเสียแต่ด้วยตอนนี้ มาปะ
พวกเราได้ปั๊ม ซี พี อาร์ ให้คนเจ็บเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากๆเลยจนกระทั่งเราได้ปั๊มเขาขึ้นมาได้พวกเราเลยเคลื่อนย้ายคนเจ็บนะครับไปที่รถ Advance รีบส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับและตอนนี้คนเจ็บมีทั้งหมดสามคนนะครับแต่อีกสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยโยนไม้กอล์ฟออกจากมือทันนะครับ โอเคครั้งแรก
สุดยอดนะครับเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ปั๊มซี พี อาร์ ครับคนไข้ถูกฟ้าผ่าถือว่าเราต้องขอบคุณผู้กล้ามากๆ
เราต้อง
โอ้
ยกความดีความชอบ
ให้กับ คุณ Patrick
นะครับ
ภูมิใจที่สุดเล
สุดยอด สุดยอดนี่
ยเก่งมากพี่หมีได้ช่วยหนึ่งชีวิต
สุดยอด
โอ้
คือปั๊มจนขึ้นจริงๆ
ปั๊มจนขึ้น
เอา
ปั๊มด้วย
จริงๆ
จริงเหงื่อ
มือ
ครับ
เหงื่อแตกอ่ะ
แสดงว่าประสิทธิภาพในการปั๊มคือ perfect
เพราะว่าตอนแรกที่หน้าคันแรกคือแบบมือเขาตกเลยอะแล้วชีพจรก็ไม่มีคือตัวเย็นเฉียบคือเออแล้วแบบว่าพวกอยู่ทุกคนเก่งมากค่ะต้องบอกว่าให้ยุ้ยพี่อูด้วย
ครับ อ่านี่ทุกคนครับทุกคนคือ
ใช่ใช่ใช่
มีความสำคัญทุกอย่างในการช่วยเหลือคนเจ็บเคสนี้ผลตอบแทนออกมาก็คือความภูมิใจของพวกเราทุกคน
ใช่ใช่ใช่
น้องเค้กนะครับบีบแอมบูในการช่วยหายใจก็คือผลน้องเค้กนี่เป็นกลไกอีกชิ้นหนึ่งที่ที่สำคัญที่สุดพี่แพทนี่ต้องบอกเลยว่าแรงดีมาก
แรงดีมากนักกีฬานักกีฬา
แรงดีจริง
ขอบอกเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน
ปกตินะแข็งแรงยังไงมันได้ประมาณเท่าไหร่
อ้าวทั่วไปก็อยู่ประมาณห้ายก
คือห้ารอบอะไอ้สามสิบครั้งห้ารอบก็คือไม่ไหวแล้วนะถาม
เนี่ย
ไหวครับไหว
หลายรอบว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไหวครับไหวครับ
ไม่ แต่แต่แต่ต้องขอบคุณพี่อู๋ด้วยครับโอ้โหขอบคุณมาก
สุดยอด ครับ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ๆไม่
ลูกศิษย์ดีเด่นเลยนะ
ไม่แต่ว่ายิ่งยิ่งพอแบบว่าได้ยินแบบเรื่องเล่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขามีลูกด้วยนะ
อ่า ใช่ใช่
มีลูกคนหนึ่งอายุห้าขวบเองเลี้ยงคนเดียวเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วเลี้ยงลูกชายห้าขวบยิ่งแบบโหได้ยินแล้วแบบจะร้องอ่ะ
วันนี้
เค้กรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของทุกคนมากเพราะว่าทุกคนที่มาหาเขาแบบข้างนอกอ่ะ
ใช่ ครับ
ร้องไห้แบบว่าดีใจที่แบบเขาแบบรอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบอกว่าเขาน่าสงสารมากๆ
นี่แหละ
ชีพจรเขาขึ้นแล้วแล้วเขามาส่งที่นี่ก็ต่อไปก็อยู่ที่มือหมอละ
ครั้งแรก
ครั้งแรกไม่วันลืมเลย
เก่งจริง
วันนี้ครับผมเอากระเช้ามาให้พี่หลินกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปหาพวกญาติๆเขากัน
ใช่ครับ เดี๋ยวไปถามคุณแม่เขาว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่แต่ข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้นะเราอาจจะแบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยลองคุยกับแบบที่บ้านเขาดู
อืม แต่ว่าเหมือนตอนนี้ชาวเน็ตแบบกระแสไปแบบเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้วตอนนี้คือยังนะคะยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
ยัง แต่ว่าเดี๋ยวไปอัปเดตอาการกับที่บ้านเขากันดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการตอนนี้คุณหมอบอกว่าสมองข้างบนน่ะไปหมดแล้วมันเหลืออยู่นิดนึงที่แรกมันบวมเมื่อวานนี้บวมนิดนึงแต่พอมาวันนี้
อืม อืม
มันก็ดำหมดแล้ว
อืม
คุณหมอท่านก็เลยบอกว่าคนไข้เนี่ยเคยมีประสงค์ที่จะบริจาคอะไรไหมก็บอกไม่มีครับเพราะว่ามันไม่ได้เคยได้พูดถ้าคนเป็นพ่ออย่างผมผมก็เลยบอกว่าผมจะบริจาคให้หมดเลย
อืม
ขออย่างเดียวคือเอาแต่ร่างไว้
ครับ
พอได้ไปทำ
ครับ
สาธารณประโยชน์กุศล
ครับ
นะเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องจะมานินทาว่าอะไรอีกอย่างแต่ข้างในผมบอกว่าบริจาคให้หมด
อืม อืม อืม
เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เป็นกุศลต่อมัน
ผมว่าดีครับ ผมว่าดีมากๆดีมากๆเป็นผมก็ทำ
ลูกว่าดีไหม ดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่สังคมจะว่าไงก็แล้วแต่แต่พ่อก็คิดว่าให้มันไปเป็นประโยชน์
อืม อืม
กับอีกคนหลายๆคน
อืมต่อชีวิตให้เขาได้
ต่อชีวิตหรือไม่ต่ออันนั้นก็ไม่ทราบ
อืม
อันไหนที่ใช้ได้ในร่างกายก็ให้ไปเป็นสาธารณประโยชน์ของคนอื่นไป
อืมเป็นผมก็ทำเหมือนคุณพ่อ
โอเคโอเคตามนั้นแล้วกันนะลูกเนาะ
<laughs> ครับผมครับ
ว่าขอให้กุศลจงไปเกิดกับมัน
ครับ
ที่นั้นแล้วกัน
อืมอืมใช่
อันนี้ก็นะ สาธุสาธุขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ <laughs> ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่
ค่ะ
แบบว่า ทำใจดีๆนะครับครับ
ขอบคุณนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยลูกแม่
ครับไม่เป็นไรครับเต็มที่ครับพวกผมเต็มที่จริงๆครับ
อย่างน้อยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เจอแม่ได้พูดคุยได้เห็นนะถ้าลูกไม่ช่วยเขาขึ้นมาเขาคงไม่มีที่ประจนที่จะกลับมารอแม่เนาะ
ครับ ครับ
ก็จะต้องสูญเสียไปละแต่นี่ขอบคุณลูกมากๆลูกคนใจบุญ
อืม ครับครับ ครับ
ทำไปนะลูกนะ
ครับ
ที่ช่วยเหลือ
ครับ คุณแม่
มาก
ถ้ายังไงก็เรายังติดต่อกันอยู่นะครับ
ครับครับครับ
อัปเดตอาการ
ครับครับลูกขอบคุณลูกมากขอบคุณลูกขอบคุณลูกทั้งสองคนนะลูกนะ
ครับขอบคุณมากๆครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผมกับเค้กนะครับ แล้วก็เจมส์ด้วยนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่หลินนะครับ เพราะถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะครับ ที่แบบว่าอยู่ดีๆคนเราจะโดนฟ้าผ่าแบบ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างลำบากสำหรับครอบครัวเขานะครับ ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ และยังไงก็ตามนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตอาการของพี่หลินนะครับ ก็งั้นฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับเดี๋ยว episode หน้ามีอีกแน่นอน แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกผมก็ยังคงจะไปช่วยคนต่อไปนะครับ
ถูกต้อง
โอเคครับ